สวัสดีค่ะทุกคนเปิดมาก็จามเลย โอเค วันนี้อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าเป็น map แบบว่า Among Us นะ แล้วทำไมไอ้นี่ไม่หายไปสักทีเนี่ย โอเค เราอยากได้สีขาวแต่ว่ามันไม่ได้แล้วก็เอาม่วงไปแทนนะจ๊ะ อะไรอ่ะ แล้วอันนี้มือจะขึ้นเพื่ออะไรอ่ะ โอเค เกมก็เริ่มแล้วนะคะ เอ้ย เป็นเพื่อนลูกเรือนั่นเอง เพื่อนลูกเรือ โอเคค่ะ เราจะต้องไปทำ quest โอเค มันก็คล้ายๆเกม Among Us เลยนะคะ แต่ว่าแค่เล่นใน Roblox เนาะ โอเค เรามี quest ตรงไหนมั่งนะ ดูแผนที่ก่อน โอเค เรามี quest ตรงนี้ด้วยใช่ไหมโอเคค่ะ เข้ามาผิดห้องแล้ว เดี๋ยวก่อน เราจะต้องไปทำ quest นะคะ ซึ่ง quest ของเราเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง อยู่ใกล้ๆท่อด้วยเขาจะคิดว่าเรามุดท่อหรือเปล่า โอเคค่ะ เราก็ต้องมาซ่อมตรงนี้นะคะ ให้สีแดงทั้งหมดเนี่ยเป็นสีขาว ชมพูเดินมา จะฆ่าไหม เฮ้ยได้น้ำเงินเดินมา เฮ้ยชมพูช่วยด้วย เอ๊ะหรือว่าเขาเป็นฆาตกรคู่ หรือเปล่า อุ้ยดำเดินมา ตอนนี้นะคะเราก็เจอผู้คนแล้วแหละ ผมแล้วก็ชุดเนี่ยก็คือฟรีหมดเลยนะคะทุกคน โอเค ไปทำ quest ต่อในห้องพยาบาลมี quest นะคะ อ้าวประชุม อ้าวสีแดงตายนะคะทุกคน โอเคค่ะ เหมือนว่าเขาจะสงสัยใครหรือเปล่า เราโหวตมั่วๆดีกว่า ไม่ต้องไปฟังคำเพื่อน เอ๊ะ skip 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 ดีกว่า skip นะ ใครคือผู้ดูดื้อรั้นดูอะไรล่ะ ดื้อรั้นนะคะ ที่แรกเราชวนพี่เทียนหอมมาแล้วแต่เขาน่าจะไม่ on <coughs> ไม่ได้เป็นไรนะทุกคนข้างนอกเขาผัด อะไรกันอยู่เรารู้มันเผ็ดผัดเผ็ดอะไรสักอย่าง มันทำให้เราจาม ยังไม่มีใครนี่นะคะยังคงมี impostor อยู่สองคน YouTube เด้งอีกแล้ว เด้งบ่อยจริง เด้งทุกคลิปเลยทุกคนต้องไปดูคลิปเก่าๆ มันเด้งตลอดเลย โอเคก็คือการต่อสายไฟถูกเปล่า โอเคน้ำเงินอยู่กับน้ำเงินนะ เป็นคู่ๆนะอุ้ยสีแดง อุ้ยสีโอ้โหมากันเป็นแก๊งเลยเมื่อกี้ ถ้าใครเป็นฆาตกรแล้วเขาฆ่าเราคือเรารู้เลยนะ โอเค อุ้ยตกใจกันหมดเลย อ๋อห้องนี้เยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าโดนฆ่าแน่นอน เพราะว่าเพื่อนห้องนี้ก็คือแบบว่าอยู่กันตรึมนะคะ ตรึมเลย อยู่กันเพียบอะเคมีซาโบมีซาโบตรงไหนไม่ใช่ตรงนี้ ขอเปิดเสียงนิดนึงนะ เอ้า โอเคเจอศพ เจอศพสีน้ำเงินนะคะ โอเค ทำไม quest เขาพิมพ์ไทย map นี้พิมพ์ไทยไม่ได้นะคะ แล้วสีดำไหม ความมั่วๆเนาะ Pink Pink เขาสงสัย pink นะคะ สีส้มสงสัยสีชมพูนั่นเอง เออแต่สีชมพูเขาเจอศพไวไปหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเราโหวตมั่วเราไม่ได้อ่านแชทมั้ง หรือว่าสีขาว เอ้ยแต่ตอนนั้นสีขาวอยู่กับเราน่าจะฆ่าไปนานแล้วนะ ยังมี2 impostor แล้วทำไมเขาไม่โหวตกันเลยอะโอเคมีซาโบใช่ไหมเอ่ย เฮ้ยเรา quest เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราเดินไปกับสีมิ้น จะตายไหม จะตายหรือเปล่า มีสีเพื่อนเราเดินตามมาด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยทำไมเรากดทำ quest ไม่ได้อะเราเป็นไรอะเราก็เป็นคนนะสิ อ๋อเหมือนว่า quest เราจะไม่ต้องทำแล้ว ก็ไปทำ quest ของลูกเรือปกติแทนนะคะ สีชมพูกับขาวหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาว ว่าแล้วไปทำ quest กันเถอะ ทำได้เปล่า ทำไม่ได้อะอ๋อทำได้ เอ้ยมีคนเจอศพเราแล้วนะคะ เขาจะรู้ไหมว่าสีขาวเป็น เขาจะรู้ไหม โอเคค่ะต่อ เพื่อนสีขาวเป็นแล้วว่าแล้วน่าจะขาวกับชมพูนะคะเพราะว่าชมพูคือเดินนำหน้าเราไปก่อนใช่ปะ แล้วก็ อาจจะสีชมพูก็ได้ไม่รู้ ใช่หรือเปล่า ยังมีอีก2คนนะคะแสดงว่าสีชมพูไม่ใช่นะ เราจะแพ้กันหมดนะลูกเรือ ลูกเรือจะไม่ไอ้นี่เลยเหรอ ไม่สงสัยสีขาวกันหน่อยเหรอ เราเป็นคางทูมนะคะทุกคนแต่ก็เริ่มหายแล้วแหละ มี quest ตรงไหนอีกปะอ๋อยังมีอยู่นะคะ มีอยู่ ก็คือเดินทะลุสิ่งของได้ไปเลยเพราะว่าคือเป็นวิญญาณแล้วเอาง่ายๆ เอาเราเดินมาข้างล่างทำไมมันก็ติดสิ เราชนะ คือฆาตกรชนะใช่ปะ มันเขียนว่าเอาชนะแล้วเราจะไปรู้ไหมล่ะ โอเคเรามาเลือกสีหูอยากเป็นสีส้มมากเป็นสีแดงก็ได้อะ เจ้าแดงจะเป็นแดงค่ะ หมวกก็คือไอ้นี่ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเสื้อผ้าของเรา ประมาณนั้นเราก็เอาสีดำนะคะ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นเนาะ สัตว์เลี้ยงเราก็ไม่มีอะไร skin คือชุดนะ เราก็เป็นชุดกระต่ายเราเปลี่ยนหน่อยไหม ฮิปฮอปแม่อุ้ยมีกวาง สีน่าจะน้ำตาลนะ เข้ากับกวาง โอ้โห ไม่ได้เข้าอะไรเลย โอเคค่ะ ก็วันนี้แหละเนาะ โอเคก็ เอามีเพื่อนออกจากเกมไปแล้วนะคะ อยากเป็นฆาตกรโอ้โหลูกเรือ โอเคทุกคน ก็ไปทำภารกิจกัน เราเป็นกวางนะคะ กวางน้อยน่ารัก แอดได้นะชื่ออยู่บนหัว รูดบัตรใช่ไหมเอ่ย โอ้ย การที่เรารูดบัตรเนี่ยคืออุ้ยสีชมพูเดินมาตกใจ สีขาวตายนะคะ โอเคมีอะไรเปล่า สคริปต์นะ เพราะว่าเพิ่งศพเดียวเคเปล่า กี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีแล้วโอเค โอเคเพื่อนก็น่าจะโหวตข้ามเอ้ยเรายังไม่ได้โหวตเลยอะ โอเค อยากเป็นฆาตกรมากไงวันนี้เราเล่น3 ตานะอยากเป็นฆาตกรนะตอนท้ายอะอยากเป็นฆาตกร ฉันไม่อยากเป็นลูกเรือชอบแบบนี้มากเลยทีแรกก็เล่นไปแล้วแต่ว่าไม่เนียนพอ โดนจับตาย อ้าวแล้วสีส้มคือไปไหนอะ เราข้ามอยู่คนเดียวเพราะเราไม่ได้อ่านแชทอะ เขาจะใช่ไหม อ้าวยังอยู่ใช่ด้วย แล้วมีเห็นว่ามีคนหนึ่งบอกว่าพิงค์ เอ้าตายได้ไงอะ คือตกใจเลยอะ น่าจะเป็นพิงค์นะ พิงค์โอเคเราก็พิมพ์ไป บอกเขาเลย พิงค์ ไม่รู้ว่าเราเห็นเพื่อนบอกว่าเห็นพิงค์อะ แล้วเพื่อนอีกคนก็บอกว่าใช่ โอเค จะใช่ไหม ลูกเรือจะชนะหรือไม่ รูเมทจะชนะหรือไม่ crewmate จะชนะหรือไม่ เขาบอก yes ยาวๆเลยนะคะทุกคน แล้วสีดำไม่โหวตนะ สีดำไปโหวตใครเข้าใช่ไหม yes ทุกคนเราชนะแล้ว yes yes ชนะแล้วเยี่ยมเยี่ยม เราอยากเป็นสีขาวอะทุกคนชอบสีขาวไงประเด็นเลย โอ้สีขาวมันไม่ได้อะสีชมพูก็ได้เอ้าแล้วสีชมพูแบบ เอาสีส้มก็ได้ เอาสีส้มจ้ะ เราควรเปลี่ยนทรงผมไหมทรงนี้อยู่มานานแล้ว ไม่เป็นไรเราอยากเปลี่ยนชุดมากกว่า เฮ้ยดอลล่าว่ะเอาว่ะ ดอลล่าว่ะ มีชุดคนติดคุกด้วยเราเอาเป็นดอลลาร์ดีกว่า ขอเปลี่ยนแผนนะคะก็คือเล่นสี่ตาไปเลย เพราะว่าอยากได้ทั้งชุดดอลลาร์แล้วก็ ชุด นักโทษนะคะ โอ้ลูกเรืออีกแล้ว เอ้ามีแค่หนึ่งฆาตกรเหรอโอเค เรามีงานตรงไหนมั้งทำไมเราได้เป็นแต่ไอ้นี่ คือทุกคนข้างหลังเราเหมือนซูกัสเลยอะข้างหลังอะไอ้ตุ่มๆตะปุ่มตะปุ่มอะ เรามี quest ในห้องนี้ไหมโอเคชมพูสแกนตัว สแกนจริงเปล่า พิงไม่ได้เป็นแน่นอนใช่ปะใช่ไหมนะ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นเรามุดท่อเพราะเรามุดไม่ได้ไง เราก็ไม่ชินกับแมปนี้เดี๋ยวเราจะไปหากล้องวงจรปิดนะ ชมพูเดินมาเอาไงคะชมพูเอาไง โอเคเราก็ไม่มี quest ในห้องนี้นะทุกคนส่วนมากก็จะมีแต่ข้างล่าง โอเคไป เราก็จะไปข้างล่างกันนะ โอเคค่ะทุกคนไปข้างล่างกัน โอเค แล้วก็มี quest ตรงนี้นะคะ quest เติมน้ำมัน เอ้า ฆาตกรซาโบ เสร็จแล้วเราต้องไปทำ sabotage นะคะทุกคน มี sabo ตรงไหนอะห้องไฟปะ เออ ห้องไฟปะ ไม่รู้อะแต่เราทำก่อน ตืดโอเค ตืด ตืด โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เร็วๆ ไปทำกันหน่อยสิ ไม่ไปทำกันเลยหรือไง ไม่มีใครไปทำ sabotage เลยนะคะทุกคน เราต้องไปแล้วเราอยู่ไกลที่สุด ไหนคือ sabotage เอ้ย โอ้โห เราไม่ไปทำกันเลยอะทำไมเขาไม่ไปทำ sabotage กันเลยแล้วปล่อยให้ โอ้โห ไม่ไหวอะเลือกเป็นสีขาวสักที เป็นนักโทษดีกว่า โอเคแหละสวยดี ผมก็ดำเหมือนนักโทษเลย เฮ้ย เหมือนเวนสเดย์เลยอะทุกคน อาเดนเดนเดนฟิมาแฮนแฮนแฮนเฮ้ย น่ารักอะเธอ เธอจ๋า จุบะจุบะ มั่วน่ารักใช่ไหมเลยมั่วร้องเพลงลิขสิทธิ์เฮ้ย น้องชายฉันปะเนี่ย แกเป็นน้องชายเวนเดย์หรือเปล่า ฮะ หัวดำเหมือนกันเลย พออยู่ด้วยกันมันเหมือนแบบดงป่าช้าเลยอะ เออ น่ารัก เพื่อนเขาก็เลือกสีเลือกสรรอะไรกันไปนะคะทุกคน ขอฆาตกรเถอะนะได้โอ้โหอะไรเนี่ย โอเคเราเล่นจนกว่าจะได้เป็นฆาตกรดีกว่า โอเคปะ เล่นไปเรื่อยๆ อยากโดนฆาตกรฆ่าว่ะเฮ้ยข้างหลังก็เหมือนซูกัสไปไหม โอเค แล้วก็เอาใบไม้ออกจากยานนะคะใบไม้แห้งนะเนี่ย เอ้าแล้วใบไม้มันจะหลบทำไมอะนี่อ๋อทำไมเลย บ้าบอ โอเคค่ะ ก็เอาใบไม้ทิ้ง แล้วมึงจะหลบทำไมล่ะ จะหลบทำไมล่ะ เดี๋ยวปัดฆ่าน่วมเลยนะ เราฆ่าใบไม้ได้ด้วย ไม่รู้ดิ เฮ้ยทำไมสองอันนี้มันมีชีวิตหรือไงถามหน่อยนึงดิ อีตัวปวด เอาให้เข้าไปสิ เนี่ย แล้วก็ตายอ่ะ ข้ายัง report เองหาอะไรก่อนโอ้ยโมโหแล้วเนี่ย จะไม่เล่นแบบนี้ต่อไป โอเคเล่นก็เล่น ต้องเล่นต่อไปสินะ เพราะเราก็จะทำ EP อยู่ โอ้แล้ว quest นั้นก็คืออีใบไม้มันแบบว่าดื้ออะ ดื้อชิบหาย อย่าโหวต skip นะ ใครโหวต skip Yellow เยี่ยมสีน้ำตาล เธอมันเก่ง เธอมันยอด เธอมันเยี่ยม เอาแล้วมันเสมอกัน ไอ้สีเหลืองมันเป็น สีเหลืองมันเป็นนะฮะ ทุกคนต้องให้เราพูดกี่ประโยค เหลืองเป็นจบ แค่นั้น เดินทะลุไปเลย แค่นั้นแหละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็มาทำ quest กันนะคะ โอเค เราไปตามเลยนะคะทุกคน โอเค เสร็จ เสร็จจบ โอเค quest ตรงนี้ กลาง อุ้ยผิดอีกแล้ว เอาใหม่ ข้าง เอาโหย เอาชนะนี่แสดงว่าเราแพ้นะ จะปวดหัวแตกเลย ป่ะ อยากเป็นผึ้งอะ เพิ่งรู้ว่ารักเธอ บ้า บ้านะ ต้องหาชุดผึ้งให้เจอนะ หรือว่ามันไม่มีชุดผึ้งหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนเขาไม่ได้ใส่ชุดผึ้ง เพื่อนที่ใส่ชุดผึ้งอะมันมีไหมนั่นน่ะเนี่ยผึ้งอะ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเอี้ยม เอี้ยมแบบเอี้ยมผึ้ง เอ้ยมันไม่มีอะโอเคอันนี้ไปก่อนก็ได้ก็เหมือนอยู่ ลูกเรือ สีอะไรถึงจะได้เป็นฆาตกร จะปวดหัวตาย quest ก็ อยู่ไกลซะเหลือเกิน โอ้โหอีกแล้ว เจอกันบ่อยเกินไปนะพวกเราอะ มุม ขอไม่พูดเลยนะคะ เอาผิด ตืด อุ๊ย ฆ่าก็ฆ่าสีเขียวจะมานั่งจ้องอยู่ทำไม เออ จบแค่นั้นแหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้ว ดู EP 2ด้วย